ค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายๆคนก็รอคอยเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้สิมีอ่ารถแห่เนาะคณะรถแห่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปแสดงอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่แม่นบ่คะ FC ต่างๆก็สิมาร่วมโตกัน เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งแน่แล้วก็สิมี FC หน้าใหม่ก็คือ FC ลูกปิงปองเกิดขึ้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นก็ลองเบิ่งว่า FC ลูกปิงปองเฮานี่สิหลายส่ำใดเฮาสิสังเกตได้จากการไลฟ์สดของบอสโจเพิ่นเนาะค่ะว่าในช่วงที่เพิ่นอ่าแสดงของอ่ารถแห่นี่เอ่อสิมีคนเข้ามาชมไลฟ์สดนี่หลายส่ำใด แล้วก็ในช่วงของอ่าการจับลูกปิงปองของน้องอุ๋งอิ๋งสิมี FC ลูกปิงปองนี่ ลูกปิงปองนี่หลายส่ำใดเฮาก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะว่าพี่น้องพวกเฮานี่เออจดจดจอจดจ้องว่าน้องเพิ่นสิหยิบได้มาหมายเลขใด เพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาก็บ่แปลกใจนะคะ ถ้าเกิดสิมีการร่วมพลของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่นะคะ อาจจะมาชุมนุมกันณศาลแม่ฮันนี่ใดโดยบ่ได้นัดหมาย แล้วก็ผู้ชมออนไลน์ก็บ่น่าแปลกใจที่จะต้องอ่าได้ตัวเลขแล้วนะคะต้องมีการโทรติดต่อหาผู้นั้นผู้นี้ในการซื้อหมายเลขตัวนั้น เพราะว่างวดที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งก็เฮ็ดให้ FC ทุกๆคนบ่ได้ผิดหวังเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ มื้อดีอีกมื้อหนึ่งที่ FC ทุกๆคนรอคอย แล้วก็ฝากความหวังไว้ว่าขอให้งวดนี้แม่นแม่นแม่นคืองวดที่ผ่านมาเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ คุณครูสุวรรณศรีแมวเหมียวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ โชคดีหมานหมานสุผู้สุคนจ้า